การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนบทเพลงสุดท้ายเพื่อเธอฉบับจบสมบูรณ์ ก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกของสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ ทั้งช่องหลักแล้วก็ช่องแยกเลย อย่างที่รู้กันว่าพี่ย้ายบ้านต้องจัดบ้านใหม่หมดเลย แต่ไม่อยากให้ช่องเงียบเหงา ก็เลยนำตอนเก่าๆเนี่ยมาต่อท้ายนะคะ วันเกิดหรรษาปีเนี้ยพี่จะร้องเพลงในงานให้เป็นของขวัญนะ ขอบคุณค่ะพี่ก้าวหน้า มีแฟนเป็นนักร้องประจำโรงเรียนเนี่ยก็ดีแบบนี้แล้วนะคะ แต่น่าเสียดายที่เราไม่ได้อยู่โรงเรียนเดียวกันน่ะ พูดอะไรอย่างนั้นถึงไม่ได้อยู่โรงเรียนเดียวกัน แต่เราก็มาเจอกันได้นี่จ๊ะ
หันษา เธอเป็นอะไรไปจ๊ะ ข้าวเที่ยงไม่อร่อยเหรอ
เปล่าหรอกจ้าฉันแค่รู้สึกกลุ้มใจที่อยู่ๆพี่ก้าวหน้าแฟนของฉันเขาก็เงียบๆไปน่ะ
อะไรกันคิดมากน่ะเพื่อน บางทีแฟนของเธอเขาอาจจะเตรียมเซอร์ไพรส์วันเกิดให้เธออยู่ก็ได้
แต่ปกติเขาโทรมาหาฉันแทบทุกคืนเลยนะ ขนาดเรียนหนักแท้ๆ แต่นี่ไม่โทร แถมไม่ยอมออกมาเจอกันด้วย ตอบแค่แชทอย่างเดียวเท่านั้นน่ะ
ใจเย็นๆ ฉันว่าเธอลองถามไปตามตรงเลยดีกว่าไหม ว่าเขามีปัญหาอะไร
ในที่สุดพี่ก้าวหน้าก็ยอมรับสายหรรษาสักที เป็นอะไรหรือเปล่าคะ หรือว่าไม่สบาย เออ ก็นิดหน่อยจ้ะ จริงซะด้วยเสียงพี่ดูแปลกๆไป หรรษาจ๊ะ ขอโทษด้วยนะ ที่พี่ปล่อยให้เหงาน่ะ แต่วันเกิดของหรรษารับรองว่าพี่ไปแน่นอน หรรษาขอไปหาพี่ก้าวหน้าได้ไหมคะ อย่าเลยจ้ะ รอพี่นะ คนดี
หันษา เธอซึมๆอีกแล้วนะ
ฉันแค่รู้สึกเหงาๆ ที่พี่ก้าวหน้าเขาเปลี่ยนไปน่ะ แล้วก็ฉันกลัวว่าเขาจะมีคนอื่น
ไม่หรอกนะเขารักเธอจะตาย และอีกอย่างนะ เขาไม่สบายอยู่ไม่ใช่หรอ คงแค่ไม่อยากให้เธอติดหวัด
เฮ้ย วันนี้โรงเรียนเลิกไว แล้วก็อุตส่าห์ได้บัตรฟรีที่สวนสนุกมาสองใบแท้ๆ ถ้าเป็นอย่างที่เพื่อนๆเขาว่ากันจริงก็คงจะดี เพราะถ้าพี่ก้าวหน้าเขาเปลี่ยนไปน่ะ ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไง คงรู้สึกว่างเปล่าไปหมด เก้าอี้ตัวนี้ที่ประจำของพวกเราสองคนสินะ คิดถึงจัง เขาจะรู้ไหมนะ
Birthday นะจ๊ะหรรษา พวกเราเอาของขวัญมาให้เธอด้วย
ขอบคุณพวกเธอมากเลยนะ แต่นี่ก็ใกล้จะเที่ยงคืนแล้ว
แฟนเธอเขาอาจจะมีธุระก็ได้มั้ง ได้ลองโทรหาหรือยัง
ฉันโทรหาเขาตั้งแต่หัวค่ำแต่ว่าเขาไม่รับสายเลย เอาน่ะยายหรรษาไม่เป็นไร ไปนั่งที่โต๊ะก่อนนะ เอาละค่ะ เที่ยงคืนตรงเป๊ะเลย ขอสุขสันต์วันเกิดเจ้าของงานคุณหรรษาด้วยนะคะ
หรรษา อย่าร้องไห้สิ นี่วันเกิดเธอนะ
ขอโทษนะ พอดีฉันกลั้นเอาไว้ไม่อยู่
เพลงที่ได้ยิน อาจไม่เหมือนกับเพลงอื่นทั่วไป เพลงจากหัวใจ เป็นของขวัญให้เธอผู้เดียว
สุขสันต์วันเกิดครับ น้องหรรษาของพี่ แม้ว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงสุดท้าย พี่ก้าวหน้า เสียงพี่จริงๆด้วย ทำไมพี่พูดแบบนั้นล่ะคะ น้องหรรษาจ๊ะ พี่บุญน้อยเหลือเกินที่อยู่ร่วมกับน้องมาได้แค่นี้ โชคดีนะ ขอให้เราได้มาเจอกันในสักวันหนึ่ง พี่ก้าวหน้า ไม่จริง นี่มันเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย พอไฟติดขึ้นมาก็หายไปแล้ว
ฮัลโหล จากไหนคะ หรรษาพูดค่ะ เออ นั่นหนูหรรษาที่เป็นแฟนของตาก้าวหน้าสินะจ๊ะ ค่ะ นั่นเสียงคุณแม่พี่ก้าวหน้าใช่ไหมคะ ใช่แล้วจ้ะ หนูหรรษาฟังแล้วใจเย็นๆก่อนนะลูก ตาก้าวหน้าน่ะเขาเสียมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว อะไรนะคะ พี่ก้าวหน้าเสียแล้ว จ้ะ อุบัติเหตุรถชนน่ะ แม่ขอโทษที่เพิ่งบอกนะ แม่เพิ่งหาเบอร์หนูเจอน่ะ พรุ่งนี้จะเผาแล้วจ้ะ ยังไงหนูก็มาร่วมงานนะ พี่ก้าวหน้า หรรษาไม่เป็นไรนะ
มานี่มาจ้ะ พวกเราอยู่ตรงนี้
นี่นี่เธอดูผู้หญิงคนนั้นสิ สุดยอดของความแปลก ชื่อหรรษา แต่ไม่เคยหรรษาตามชื่อเลย ใส่แต่ชุดดำ เพลงเพลิงก็ไม่ชอบเปิดฟัง ใครเปิดเนี่ยด่าเปิงเลยนะ
พอพอ หล่อนได้ยินหรือเปล่า ฝนก็จะมาแล้วด้วย กลับบ้านกันเถอะ
พี่ก้าวหน้า ขอโทษนะคะ ที่หรรษาไม่ยอมเปิดเพลงฟังอีกเลย ก็เพราะว่ามันอดคิดถึงพี่ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเพลงไหนในโลกนี้ หรรษาก็ไม่อยากได้ยินมันทั้งนั้น
เพลงที่ได้ยิน คงไม่เหมือนกับเพลงอื่นทั่วไป
นี่นี่คุณเริงชัย เปิดเพลงทำไมน่ะ ก็รู้นี่ว่าคุณหรรษาที่เป็นหัวหน้าแผนกเขาไม่ชอบ
เพลงจากหัวใจ เป็นของขวัญ
นั่นปะไรพี่นางหยุดเดินแล้วต้องหันมาด่าแน่ๆ
ให้เธอผู้เดี บทเพลงที่เก็บเอาดาวทุก
ไม่จริงน่ะ เพลงนี้ ใครกัน ใครเป็นคนแต่ง สวัสดีครับ ขอบคุณที่ให้ความสนใจช่อง cover เพลงน้อยๆ ช่องนี้นะครับ สำหรับเพลงนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมแต่งขึ้นมาได้ยังไง แต่ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้แต่งมันคนเดียว มีใครบางคนทำให้ผมสามารถแต่งมันขึ้นมาได้ เหมือนนานแสนนานแล้ว นานเหลือเกิน เอ่อ ขอโทษนะคะ คุณชื่อคีตา ที่เป็นเจ้าของช่อง YouTube เพลงช่องหนึ่งใช่ไหมคะ ใช่ครับ ทำไมผมคุ้นๆ คุณจังเลย ขอเสียมารยาทค่ะ พี่ก้าวหน้า ใช่พี่ก้าวหน้าไหมคะ หรรษา ไม่ว่าจะชีวิตไหน ผมก็จะกลับมาหาคุณให้ได้ กลับมาแล้ว กลับมาจนได้สินะคะ
เพลงที่ได้ยิน คงไม่เหมือนกับเพลงอื่นทั่วไป
เป็นยังไงคะ ทั้งโรแมนติกทั้งซึ้งเลย ถือว่าเป็นการปลดล็อกความเศร้าให้เรื่องนี้ด้วย เพราะว่าเนื้อหาเดิมเนี่ยมันแซดสุดๆ คนไหนชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้คลิปขึ้นฟีด YouTube มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ส่วน เอฟ ซี ใหม่ไม่อยากพลาดการ์ตูนแบบนี้ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้นะคะ